ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่าง กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีธีรยุทธ์จินหิรัน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยและกำลังพลของหน่วย ให้การต้อนรับคุณบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมคณะ ในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อมอบอุปกรณ์การเรียน กีฬา อาหารกลางวัน ชุดสนามเด็กเล่น ให้กับนักเรียน และมอบน้ำดื่มหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้คณะครู เพื่อใช้ประโยชน์ในโอกาสต่างๆ ให้กับโรงเรียนบ้านชาติพัฒนาสันติสุข ตำบลอุ่มเม่า อำเภอพระพนม จังหวัดนครพนม จากนั้นนะคะได้เดินทางไปมอบรถจักรยานยนต์ ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอุ่มเม่า เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ประโยชน์ในภารกิจช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอุ่มเม่า อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม โดยครั้งนี้นะคะได้มีนายอภิชัยธรรมาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1พร้อมด้วยนายสุชาติสารสุภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชาติพัฒนาสันติสุข รวมถึงผู้นำชุมชนท้องถิ่น ผู้ปกครอง และตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด -19 ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ